สดใสร่างกายของคมแนบไอ้ตรงนุ่มนุ่มอย่างพวกผมก็คงสุขเท สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดีสวยจนล้นคนดีได้กอดสักทีไม่ลืมพระคุณ พิเศษกับคนสวยทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ มา ไปกันต่อทางภาคอีสานกันบ้างแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้เอาโบรักสีดำต่อเนื่องกันเลยจ้า มา เฮ้ เฮ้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 อาจารย์จ้า
วันงานเทศบาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน
อ่า เทศบาลที่คุณเก็บขยะ
ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเทียนเทียนรวมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่น้อง ที่มีของขวัญให้มาเป็นตู้เสื้อผ้า
ยังไงฮะ
กับยาสาคอ
โอ้โหจะแบกไหวไหมเนี่ย
ที่ผูกโบให้น้องตามองจ้อง
บีบนม
น้องอายหน้าแดงนั้นกลมหลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง
ชอบชอบชอบ
จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาและสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา ขอดอกฟ้าแล้วลืมรักน้องชายดอกทอง
ไม่เกี่ยว
ไม่หายมาเลี้ยวเกี่ยวของโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ
เอาเติมเติมเติม
ลืมคำมาละสัญญาบอกว่าลืมคำมาละสัญญาบอกว่าออกภาษาซะแล้วสิขอน้องแต่งงานหรือสุบาสิขอแต่งงานเอาบทสำเนาสำนวนเมื่อพี่ฟังแล้วเสียงยังแววละติดหูน้องอยู่เสียงยังแววละติดหูน้องอยู่คำพี่บอกให้หูว่าน้องซึ้งใจผูกรักไว้ในโบรักสีดำเลยบ่จดบ่จำจำใจใช้งานจากวันนั้นมาใช่ไหมไม่เห็นหน้าเหมือนว่าความฝันจะมองหนุ่มไหน ไม่ใหญ่ละเหมือนหนุ่มคนโน้น
โอ้ตาดีแท้
มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันก็ไม่พันสายตากวาดมอง ที่จริงก็ไม่ใช่ดอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำละคำมั่นสัญญาจนชีวานี้ยังจดจำมองดูโบผูกผมเป็นทรงโบสีชมพูแต่โบผูกใจหนูทำไมละเป็นโบสีดำถูกไม่มีทางแก้รักแท้เขาคงไม่จำเปรียบคือของมีคำของสัญญายังหาไม่เจอ คนเคยเจอแล้วเคยว่าว่าแม่ คนคอยตาละมาหามาแวอุกใจได้ยังมาคิดหอดหน้าคิดไปหน้าอยู่ใสนอนบ่ได้ใครรักมากินน้ำตาลินตกลงวันนอนเป็นเดือนวันเดือนเลื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวังอักษรรักปากกาเช็ดหน้าก็ยังรู้หัวใจปากกลางหัวใจผู้ดูช้ำเหลือเกินขอฝากจากเขาให้เรารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกพันผ้าเช็ดหน้าน้องขอสักคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
อ้าวมา
รักว่าในความเจ็บเขาจับ รักว่าในความเจ็บเขาจับหมอรักที่ดังทำนองของมนส่งทุกคนหลอกลวงให้แกเฮียเสียงว่าแม่นบ่ทำนองมาสร้างเขาสู้ต่อใจรักเขาลงคอยหัวใจ กลมเออ
ช่วงนี้ขอแซมมาขึ้นมาจัดให้ทำขอด้วยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ยาวไปยาวไป มามาโอมามาโอมามาโอมามามาโอมามาโอมามาโอมามา อายุไว้ใส่ไว้โยไว้ใส่ไว้ น้ำมันละขาดแทนคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรแล้วก็เริ่มมองไฟก็ไปอีกนิดชิดแล้วก็ไปอีกหน่อยน้ำมันเรามีน้อยมือหน่อยก็ทนเอาดิน้ำมันละขาดแทนคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรแล้วก็มืดมิดถูกนิดหยุดหน่อยอย่าเธอให้มือมาชอบตะกิดถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชาวนาชาวไร่หากแรงมาความรักนะไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฟันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสียงตามเคยเอาเอ้ยน้ำมันมันดันมาแพงน้ำมันละขาดแทนคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟฟันใจไม่ต้องระแวงทำพี่ก็ไกลเหลือเกินเชื่อลี่น้องจงแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุณโยไว้ มามาโอมามาโอมามาโอมา มามาโอมามาโอมามาโอมามา อาใส่ไว้ใส่ไว้ มา น้ำมันละขาแทนคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟมีอะไรแล้วก็เริ่มมองใกล้เข้าไปอีกนิดชิดแล้วก็ไปอีกหน่อยน้ำมันละมีน้อยมือหน่อยก็ทนเอานิดน้ำมันละขาดแทนคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไไปถึงตอนดับไฟรู้อะไรละก็มืดถูกนิดถูกหน่อยอย่าถือให้มือมาชอบสะกิดถูกน้อยถูกนิดอย่าไปคิดอะไรเลยพวกเราชาวนาชาวไร่ห่างไกลบางกอกนักนะไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสียงตามเชยแต่โอ้เอ้ยน้ำมันมันดันมาแพงน้ำมันละขาดแคลนละคุยกับแฟนแล้วก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงหากพี่กับไกลเหลือเกินเช้านี้น้องจงแชงความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุยกัน บะบะโอบะบะโอบะบะโอบะบะบะโอบะบะโอบะบะโอบะยาว
โอ้โห นั่นเอวหรือเจ้า
โอ้ นึกว่าสปริง
ผมมาในตรงนี้จะให้ตามคำขอเลยแล้วกันนะครับผมส่งต่อให้น้องปอยวัชรพงษ์มั่งคุณเพชรเจอ
เฮ้ย
One two three
แม่ห้างเด้อแม่ห้างเด้อ อาชาชาชามา อาปลื้มใจจังแล้วมาเจอไม่ห่างฉันยังเพียงตาอร่อนนั้นนาอายุเอาไว้ละคือตาโตหน้าตาตราก็เทแถมมีเสน่ห์เป็นก็ของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
จังกันนะจ้าพิมพ์ใจมองแต่แล้วก็ดูความอันปืนไฟคงไล่แหลมลาหน้าไฟในฟันพวงมาลายเดให้ห้ามหาเสน่ห์เสียกว่าสาวนักเรียนมอ
ก็สาวบอกมี
โดยแต่สาวนักเรียนมอ โอ้น้องไอ้คือต่อเจ้าจังเลยตาไม่ห่างคนงามคำไม่เคยเคยมีแฟนตาตาก็ธรรมดาละเกินแล้วว่านั่งงานเลยไม่แบบว่าให้บอลก็อ่อจะไม่จังมาพักอาที่ทำใจไว้ก็ก็ปักแน่นอนเป็นไอ้น้องเตยไม่ห่างคนไทย อาตำบายจะได้คิดไกลได้พบได้คุยอาเบาตุยตุยชักโทมาโทเอาเลยเนาะน้อยเย็นแล้วก็เป็นไม่ห่างแต่พอใจห่างนี่ก็ทอประสบการณ์ที่ผมมาพอต้องเป็นเลยน้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
อยากและรักลุ้นอยากลองอยากจะเป็นคู่ต่างตมไม่ห้างไม่ต้าต่างคมหนึ่งกีฬาตั้นแหลกแก้วตาถึงมีรังที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย
บอกมีบอก อาเคโอมาตาไปห้างปนางนิดาอินเดียอิลีเดียต้องงามงามน้ำวีแล้วก็เป็นที่มีตอบลาพ่ออาเพื่อนเดินน้องเพื่อนไงก็มาหลายคนก็ตามต่างบ้านก็พังจังตามบ้านก็ห่างและจังก็พอแล้วน้องพี่อยากห่วงชีวิตกับแม่ห่างแล้ว โยกเข้าไปโยกเข้าไปเชื่อนี้มีแค่นี้ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะจ๊ะ มา เอาสบายใจขึ้นไกลได้พูดได้คุยเอาเอาตุยตุยฉันโทรมาโทรมาหูเลยน้องได้ยินแล้วก็เป็นไม่ห่างไม่บอได้หายยังก็พอประสบการณ์ได้พอมาพอจะไปเลยน้องก็เลยนิยมนิยมนิยมมาพี่แสนนิยมอยากเลยอยากลุ้นอยากลองอยากลองไม่พูดตามบอกไม่ห้ามไม่ต้องตามพงมาหนึ่งเวลานั่นแหละแก้วตาถ้ามีรักนี้ผ่านมาก็ไม่ปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มี
เอาตอนละโอวาตาไม่ห้ามละนาพี่ดามีดีไอเลยเดินหน้าบอกมาตาหน้าเป็นแล้วก็เป็นที่มีดอกนาพ่ออ่างเลยเดินจอถึงจอถึงจอจอจอถึงจอถึงจอถึงจอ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  อ่างเลยถึงจอต้นไงก็มาให้คนก็ต่างต่างมันก็ห่างจากต่างมันก็ห่างให้จังมาขอได้น้องที่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างเด้อ อาชาชาชามาเฮ้ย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 
สวัสดีชาววัยรุ่นหน่อยแล้วกันนะครับผมเรียนเชิญข้างล่างลุกขึ้นมาบนเวทีได้ในตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมสามชาชมพึมพึมในตรงนี้เร่งโย
ตัวนี้เอาใจเด็กแว้นกันหน่อยเว้ย
เราจะพาน้องสารบิดแว่นแว่นเวลาบิดแป้นแป้นเวลาไปกับมอเตอร์สารบิดจะพาน้องสักปิดสักร้อยยี่สิบปิดร้อยสามสิบเอาให้น้องพอใจ
เธอพี่ไม่แลกแต่ไม่ยอมให้ใครแต่พี่เอาไว้ตื่นแกอยากให้น้องนั้นเข้าใจ
เราพี่จะพาน้องสารบิดแว่นแว่นเวลาบิดแป้นแป้นแป้น มาลูกลากับเราสองเงี้ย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  อาชาชามา
เฮ้ยชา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 
เราพี่จะพาน้องสารบิดแว่นแว่นเวลาบิดแป้นแป้นบาราไปกับมอเตอร์สารบิดจะพาน้องสักปิดสักร้อยยี่สิบ
อาบิดมาร้อยสามสิบ
เอาให้น้องพอใจ
ถึงรถพี่ไม่แลกแต่ไม่ยอมให้ใครแต่พี่เอาไว้ตื่นแกอยากให้น้องนั้นเข้าใจ
เราพี่จะพาน้องสารบิดแว่นแว่นเวลาบิดแป้นแป้นแป้น มาลงบุกลากับเราสองเงี้ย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 
อาชาชามา
เฮียชาชา
โยกเข้าไปโยกเข้าไป
โยกไป ใช่พร้อมพร้อมมา ชาชาชามาสวัสดีขออนุญาตนะครับผมขอบคุณบริษัทลักษิกาด้วยแล้วกันนะจ๊ะจากคุณแม่พินและก็สองหมีตรงนี้ด้วยแล้วกัน
ครับผมขอบคุณ
ขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้
สาธุขอบคุณครับผมยาวไปช่วงนี้
อ มา ใครอยากเป็นเศรษฐี
ลักติกาลักติกา
ใครอยากขี่รถยนต์
อ่า ฉันนั่งนี่ฉันนั่งนี่
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นละเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินละสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาภารกิจแพ้ความฝันนั้นคงไกลตา แต่วันหนึ่งวันนั้นไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล
อาชาชา
เยอะไป
ยาว
มา ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนั่งนี่ฉันนั่งนี่
มา ใครอยากเป็นเศรษฐีก็อยากเป็นไปเลย
อ่า
แต่ผมอยากเป็นนักร้อง
อ่า ไอ้นี่มายังไงวะเนี่ย อาจารย์จ้า
เอ้าอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นละเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ เอาอยากมีสุขมีเงินละสละสละเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นละกี่แพ้ความฝัน สุดยอด
เอาสุดยอด
แต่วันหนึ่งวันระไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล
เอาว่าชื่อชื่อว่า
อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นละเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินละสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นละกี่แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันดาราไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล
อาท่ามาท่ามา สุดยอดเลย พี่เดชได้รับคนสวยทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม
โอ้โหสุดยอดน่ารักมากๆ
อ่า อาจ้า
ตื่นตอนนี้ต้องมีทุกรายกันนะครับผม ช่วงนี้ใครไม่ร่อน ไม่สวย
ได้เหรอ
เบยบ้า
ได้เหรอ
ได้สิช่วงนี้เห็นไหมมีแต่คนร่อนทั้งนั้นเลยโอ้โห
เออ
มาเฮ้ยเพราะฉะนั้นมีแต่คนสวย ผู้ชายคนนี้มาที่แม่ห้วยใหญ่
หัวใหญ่หัวใหญ่
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจเป็นเพียวออกอยู่ที่ไหนเป็นแค่ชอบเพียงคนเดียว เอาละคืนนี้ได้เสียงตรงยังแม่เสีย
ชูเอาว่าชื่อชื่อ
สักปีไปแล้วมันลันปันลันปันปันมันบอกถึงเมียได้แฟนเราไม่ต้องทำยังไง
ยังไงเนี่ย
ว่าเราก็มากูตีก็มากูไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นยังไงไงที่ไม่ว่าเอง เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิโว้ย
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็เรื่องเกรงใจแต่เพื่อนบ้างนะอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้องตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็ไม่รู้อะไรยกเยกอยู่ในรูเดี๋ยวเอาเราเพียวราดหูอีกคือสองตัวจะดีไหม
จะมาร้องงอแง
อกหักจะอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิโว้ย
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบหมาอ่ะถ้าเป็นหลับตอนที่ใจราชายลูกหน้าตกแค่ใส่เราเจอเมลอนนะผมอยากกดอ่ะ
ไม่ใช่คนเลย
ดูชอบกันหนูจาก
เอาว่าชื่อที่
ไหมโอ้ยอาชีพน้องยาเชื่อทองในผมนักแม่แพงนี่อยากเป็นร้อยยาเธอรถเองกับปอยาชอบมีรถมาสองตอนนี้ห้าเลยห้าเลยตายเลยกับปอยเลยกับปอยาพี่ที่เล่นไม่สีไม่น้องตอนเธอ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิโว้ย
อีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิโว้ย
ไล่เข้าไว้ไล่เข้าไว้ดิ
เดี๋ยวดูเอาว่าชื่อที่
สักปีไปแล้วมันลันปันลันปันปันมันบอกถึงเมียแฟนเราไม่ต้องทำยังไง พอเราก็ลาคนที่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นยังได้ไงอีไม่ว่าเดิน
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
One two three
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิโว้ย
นี่เป็นการให้ทีมงานรักสิกาด้วยแล้วกันนะครับผม
ไปจ้าไป
บะหมี่ขูดมะพร้าวชามกับข้าวอยู่ในครัวบะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชู้รักออกไปเอาไว้ให้รู้
เออ โอ้ย
ชูชูเฉยเฉยแสบแสบกันคันนักมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้เชื่อออกทีบะหมี่ขูดมะพร้าวชามกับข้าวอยู่ในครัวบะหมี่ไหมรู้ตัวทุกคนชู้รักออกไปเอาไว้ให้รู้
อ๋อ ขอยรอบขอยรอบ เออ
ชูชูเฉยเฉยแสบแสบคันคันมันมันละปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้เชื่อออกเท
โอ้ยแสบมาก อายาวไปยาวไป บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทะเลหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมามาตีอาบรองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนแต่ผมพี่ก็ไก่บ้านแล้วพี่จะว่ายน้ำไปลาบอกหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจเอวมาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยเฮ้ย อาบทนนะพี่ทนพี่ทนไว้น้ำอาบรอรออาบรออาบรอมีความห่างไกลแต่เราก็ปากเราพี่ไว้น้ำมาในความเต็มใจเอาความรักมาให้หวังใจในความรักดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม่นน้องไม่ตาไว้น้ำมาหาพี่นักทีเพื่อลองดูที่อาบรอรักกันรักเอวมา สุดยอดเออ ตอนเช้าไปไงเฮียหลีตรงไปที่ไปอาลีเฮียตอนเช้าไปไงเฮียหลีตรงไปที่ไปอาลีเฮียพอถึงไงหิมหนีพอถึงไงหิมหนีพอเจออีกที
ฮีนี่ผู้เฮีย โอ้เฮียบอยเฮียบอย
เฮียเฮีย
ก็เฮียไง
อ่าแต่
เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บ บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมามาตีอาบรองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนแต่ว่าพี่ก็ไก่บ้านแล้วพี่จะว่ายน้ำไปลำบอกหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันจิตใจเอาเอวมา
เอา
เฮ้ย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  ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำอาบรอรออาบรออาบรอมีความห่างไกลอารมณ์มาปลามาพี่ไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้หวังใจในความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม่นมาน้องไม่ตาไว้น้ำมาหาพี่ดังทีถึงลองดูที่อาบรอรักกันรักกัน เดี๋ยวมา ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรอบนี้กันนั่นเองนะครับเรียกว่าเริ่มจากทางด้านของจังหวะรำวงกันนะครับรำวงแซมบ้าแล้วก็ต่อเนื่องกันไปกับแนวของร่วมสมัยปะปนกันไปเรียกว่ารวบรวมกันไปเลยในรอบที่ผ่านมากันด้วยนะครับยังไงขอบคุณด้วยละกันนะยังอยู่กันหนาแน่นหนาตาเช่นเคยเลยทีเดียวนะครับและขอบคุณด้วยละกันสำหรับนักรำนักเต้นทุกท่านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับพวกเราด้วยนะครับจาก
ครับ อ่า ครับ
เจ เอส Anna Cafe ด้วยนะครับนะขอบพระคุณด้วยละกันนะเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับพวกเรานะครับรวมถึงเมื่อสักครู่นี้ที่รางวัลนี่ที่น้องๆของเราได้ติดคออยู่ตรงนี้จากทีมงานของ
อ่าฮะ ครับผม รักษิกาขนส่งด้วยแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณรักษิกาด้วยนะนะครับนะขอบพระคุณด้วยละกันนะครับมาให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะเป็นเมื่อสักครู่ก็ติดต่อเพลงกับรักข้ามคอกัน
ครับผม
นะนะครับนำเสนอปิดท้ายกันให้ในรอบเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงรอบถัดไปขออนุญาตเบรกความสนุกของมิตรรักนำสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับรอบถัดไปขออนุญาตจัดเป็นช่วงของรอบโชว์อ่านะครับรอบโชว์สักหนึ่งรอบแล้วกันตรงนี้ด้วยนะครับแนะนำกันมานั่นเองจากหน้าของเจพีทนะครับบอกว่ารอบนี้ขอเป็นรอบโชว์เฉพาะน้องๆนางรำนะครับนำเสนอกันสองผลงานเพลงนะครับแนะนำกันขึ้นมาเลยนะครับทางด้านของฮักอ้ายพ่ายเด้งดึงแล้วก็เมาเต็มร้อยนั่นเองนะครับแนะนำกันมาเดี๋ยวเราจัดกันให้จัดกันให้แล้วกันนะครับในโอกาสตรงนี้นั่นเองนะครับก็ถือโอกาสให้ทางด้านของมิตรนำได้พักเบรกสักนิดหนึ่ง
ครับ รอบโชว์อ่า เมาเต็มร้อยอ่า ครับผม
นะครับรับชมความสวยงามความพร้อมเพรียงของน้องๆทั้งห้าทีมงานนะครับที่วันนี้ขนกันมาทีมงานละเกินสิบห้าชีวิตแน่นอนนะครับนะจัดกันมา
อ่า เกือบเกือบยี่สิบเลยทีเดียวอ่า
ใช่เลยเรียกว่าจัดกันมาแบบหนักๆเลยทีเดียวนะครับนะเดี๋ยวรับชมความสวยงามกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะน่าจะพร้อมกันแล้วสำหรับน้องนำทั้งห้าทีมงานในโอกาส
ครับ